This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมRomaนะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายูกิเตรียมทุนมาที่ 3,000 กันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมาใส่ bet 300 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมี 300 แล้วก็ 450 นี่น่าจะ max สุดแล้วนะคะสำหรับเว็บนี้เนาะ max bet ของเกมRomaยูกิคิดว่าน่าจะแล้วแต่เว็บหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราใส่ bet กัน 300 เลยนะคะ โอเคไปค่ะ ใส่ bet 300 แบบดูเชิงเกมก่อนนะคะทุกคน ถ้าได้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet นะคะ โอเคยังได้อยู่เนาะอ๋อล่าสุดทุกคนโบนัสลงแล้วโอ้โห ลงให้แบบเร็วมาก <laughs> แค่1 นาทีนะคะอ่ะไปฟันสิงโตกันทุกคนอันนี้ล่ะ โอเคได้ดาบ ฟันไม่โดน นี่ละกัน โดนโล่เต็มเต็ม ได้มา900นะคะ อ่ะเหลืออีก2 รอบอันนี้ตรงกลางแล้วกันอ่ะอันนี้ดีกว่าโอ้โหทุกคนเสียดายอะถ้าเอาตรงกลางนี่ดาบคู่โอ้รอบนี้ฟันโดนด้วยนะคะ โอเค 3,000 อ่ะโดนตด ทุกคนโดนตบกลับอีกโอ้โหอ่ะรอบสุดท้ายโอ้โห รอบสุดท้ายคือแบบโล่แบบมารัวๆโอเคได้มาที่ 4,800 กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน อะไรคะเนี่ย <laughs> 1 นาทีนะคะกำไรแบบเน้นๆที่ 4,700 นะคะทุกคนแต่ว่า มันจะจบคลิปเร็วเกินไปนะคะแค่1 นาทีเองเนาะเดี๋ยว ยูกิคิดว่าลองเสี่ยงไปต่อดูสักตั้งละกันนะคะเดี๋ยวเพิ่มไป450เลยละกัน <laughs> ลองเสี่ยงดูนะคะ ได้กำไรแบบเน้นๆแล้วแต่ว่าจะเลิกเล่นมันก็ยังไงอยู่เนาะแค่1 นาทีเอง รอบนี้คือแบบวัดดวงของจริงนะคะว่าไปต่อแล้วจะรอดไหมเนาะ ยูกิลืมบอกเวลาเลยทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตอนเที่ยงเนาะ 23 นาทีแล้วนะคะ ที่ยูกิ เล่นเกมนี้นะคะ เกมยังจะให้อยู่ไหมเอ่ย ล่าสุดก็คือลดลงแบบรัวๆ โอเค ได้มานิดนึงนะคะ 750 เนาะ โอเค มีต่อนะคะ ได้โล่ แล้วก็ได้องุ่นต่อด้วยจังหวะนี้จะเข้า free spin หรือเปล่า อ่ะ 3 และอีก1 ชึบ โอเค ล่าสุดได้ free spin มานะคะทุกคน มีต่อไหมเอ่ย ขวานมา โลมาแทนนะคะ อ่ะ มา 4 free spin นี้จะเป็นยังไง ชึบ อ่ะ หมดนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เปิดซองนะคะ อ่ะ เอ้า เลือกได้2รอบด้วย อันไหนดี อ่ะ โอเค 5 free spin คืออะไรอ่ะทุกคน งง <laughs> โอเค ได้ 28 บวก 5 free spin คือ เป็นซองที่แบบค่อนข้างงงนะคะ อันนี้เหรอ อ๋อ ก็คือจะได้ 5 free spin กับเกมนี้อย่างนี้เหรอคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เกมนี้ก่อนนะคะ ล่าสุดทุกคนเกมเริ่มเงียบไปแล้ว อ่ะ ให้ตายเถอะ <laughs> จากกำไรนะคะ โอ้ตอนนี้ขาดทุน เหลืออยู่ 1,800 ทุกคน ไม่ไหวบอกไหว โอ้ ล่าสุดดอกนี้ทุกคนได้มา 4,900 นะคะ อ่ะยังได้แจกกันต่ออีกสวย ชึบ ได้ต่ออีกยังไงเข้า free spin ไหมเอ่ย ขาดนิดเดียวอ่ะทุกคนไม่งั้นได้องุ่นแบบ เยอะมากๆนะคะเกือบเต็มหน้าเลยได้มา 5,400 ดอกเดียวทุกคนและก็แน่นอนว่ายูกิไม่ไปต่อนะคะได้กำไรมาที่ 4,200 นะคะก็อ่ะยังดีที่ได้กลับคืนมานะคะแล้วก็ได้กำไรด้วยเนาะก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยูกิก็คงจะไม่ไปต่อละกันเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน